สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับผมวันนี้ผมพาทุกท่านมาชมวัดป่าเมืองเหืองนะครับหรือวัดศรีบุญเรืองนะฮะ ที่นี่มีโบสถ์นะฮะหรืออุโบสถที่เป็นอุโบสถแบบลงรักปิดทองนะสวยงามฮะองค์สีทองทั้งหลังเลยครับนี่คือด้านในอุโบสถนะครับผม นี่นะฮะกว้างขวางอลังการนะครับแล้วก็ด้านในนี้ก็จะมีโอ่งน้ำมนต์อยู่โอ่งหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่อยากจะนำน้ำมนต์ที่เป็นสิริมงคลไปบูชาที่บ้านนะครับผม วัดนี้ก็เป็นวัดเก่านะฮะตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่แปดนู่นเลยนะครับได้รับพระราชทานเขตวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อย นะครับ นี่นะครับฝั่งองค์พระประธานนะฮะเป็นพระพุทธชินราชองค์ใหญ่เลยด้านหลังนะครับสวยงามฮะมองจากด้านนอกก็สวยมากครับ ส่วนบริเวณประตูทางเข้าโบสถ์นะครับทางเดินขึ้นซึ่งเป็นบันไดนะฮะก็จะมีพญานาคอยู่สองตนนะครับ เอาง่ายๆนะฮะถ้าหันหน้าเข้าไปในโบสถ์นะครับด้านขวามือจะเป็นแม่ย่าศรีปทุมมาเทวีนะครับ เป็นภรรยาเอกขององค์ปู่ศรีสุโธพญานาคราชซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายนะครับนี่ด้านนี้นะฮะ จะเป็นพญานาคผู้ชายและผู้หญิงนะฮะทั้งสองท่านจะ อวยพรให้กับผู้ที่มาสักการะนะครับ ด้วยวิธีการแบบนี้นะครับเราเดินเข้าไปแล้วก็ไปที่นิ้วมือท่านนะฮะเอาหน้าผากไปแตะตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ขอพรท่านให้ท่านให้พรนะฮะ ทีนี้ผมจะพาเดินไปด้านหลังนะครับซึ่งเป็นศิลปะอย่างสวยงามเลยหลังโบสถ์เนี่ยนะหลังโบสถ์เนี่ยนะสวยมากครับ ไปดูกัน นี่นะครับศิลปะหลังโบสถ์ฮะนี่พญานาคองค์สีทองสวยมากนะครับ สวยมากๆเลยพญานาคเจ็ดเศียรนะฮะอยู่ตรงด้านหลังนี่นะครับ สวยมากๆสวยมากๆฮะนี่นะครับ แบบอ่อนช้อยสวยงามฮะ แล้วก็ตรงบันไดทางเข้าไปในด้านหลังโบสถ์นะฮะเป็นประตูด้านหลังโบสถ์นะครับโซนนี้ สวยครับสวยมากๆเลย สะท้อนแสงยามเย็นได้สวยงามมากนะครับนี่องค์ปู่นะฮะ สวยมากไม่รู้จะพูดคำไหนมีแต่สวยก็สวยนี่แหละวันนี้พญานาคตรงบันไดด้านหลังนะครับก็จะเป็นศิลปะแบบขอมนะฮะมีมงกุฎครับผม สำหรับท่านใดที่จะมาที่วัดนี้นะครับวัดนี้ชื่อว่าวัดป่าเมืองเหืองนะฮะหรือวัดศรีบุญเรืองนะครับอยู่ที่ตำบลชัยพรอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับวัดนี้ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ท่านใดที่อยากจะไปชมก็ไปดูได้นะครับที่แอปสีแดงนะฮะแอปสีแดงหรือแอปสีฟ้าก็ได้นะครับพิมพ์ Mr.Angyee เอ็ม อาร์ จุด เอ เอ็น จี วาย ดับเบิลยู อี ก็ได้แล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับท่านใดที่อยากจะมูก็มาที่นี่ได้นะครับวัดศรีบุญเรืองหรือวัดป่าเมืองเหืองตำบลชัยพรอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ